สวัสดีครับในเวลาของสเก็ตข่าวครับสเก็ตส่งท้ายกลับเข้ากรุงเทพครับไปที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับใครที่ชอบงานเกี่ยวกับไอทีชอบคอมพิวเตอร์ต้องไปครับงานคอมมาร์ทครับมีสินค้าของคนรุ่นใหม่มากมายใครที่ชอบถ่ายรูปตัวเองนะครับไปคนเดียวถ่ายรูปคนเดียว มันไม่ถนัดครับเห็นวิวไม่ครบถ้วนบางทีเห็นแต่หน้าตัวเองเดี๋ยวนี้ครับมีแขนต่อยาวไปครับยืดได้หดได้ครับ ชัตเตอร์ก็เป็นรีโมทชัตเตอร์อีกต่างหาก นอกจากนั้นครับยังมีกระจกให้เห็นหน้าตัวเองอีกต่างหากครับ และสุดท้ายครับมุมแปลกๆมุมสูงครับถ่ายได้ด้วยครับ
ถ่ายรูปตัวเองเห็นหน้าด้วย แล้วกดชัตเตอร์ด้วยรีโมทคอนโทรลสุดยอดครับ เราบอกเลยว่า ชอบถ่ายรูปคนชอบถ่ายรูป มันเกิดขึ้นแล้วครับตัวนี้ มันเกิดมาเพื่อคุณแล้วครับ
Okay. Yeah.
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สเก็ตข่าวครับ